Rock and roll pop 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 country
Pop country reggae
reggae.
ร็อก มีเบิร์ดอ่ะ <laughs> ที่บอกว่าจังไหนนะ หลากหลายหลากหลายหลากหลายแนวดนตรีเออ <laughs> ให้น้องผู้หญิงนี่อธิบายหน่อย เออ
มีแรปเปอร์ด้วย
แรปเปอร์มีโอ้มีเบิร์ดเลยอ่ะ
แรปเปอร์
เออ ทางบ้านเอา
yeah
เนี่ยบอกเราว่ามือให้เรามาเด้อ
บอกแล้วว่าเราชวนกันแล้ว
เออ โอเค
บอกว่าคอนเสิร์ตเล่นแบบนู่น noon to midnight afternoon to midnight
ต้องรอไปอย่างเงี้ย รอไปมา
รอไปต้องรอไป โอเคโอเค thank you ไปไปไปจะข้ามทางไปทางนู้นแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอรถคันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ใครที่อยากให้กำลังใจน้องๆถ้าไม่ได้มาก็ฝากเข้าไป stream live ได้นะครับ
ครับผม stream live ก็บัตรไม่แพงนะครับผม
บัตรราคา 199 บาท ครับ
อุดหนุนกันได้เยอะๆนะครับผม
ตอนนี้ภาคตะวันออกเรา คนยังว่างอยู่เยอะครับ
ว่างเยอะที่ยังเหลือเยอะครับผมลานจอดรถเราเยอะมาก บอกให้เลยว่า ดูกันยาวๆ แล้วก็บรรยากาศอยากให้บรรยากาศเป็นอย่างนี้ ตลอดทั้งวันเลยพรุ่งนี้แบบ
นักเรียนหนูเนี่ยผู้หญิงนั่นอ๋อคุณครูขอบคุณครับ
ไม่ให้แบบไม่ให้ร้อนมากแบบเป็นครึ้มๆอย่างนี้ทั้งวันนะผมว่าโอ้มันจะแบบยอดมากก็อยากให้พี่มากันทุกๆคนเลยทุกๆภาคเลยไปเจอกัน
ส่วนมากจะไปร้านเฮีย
ได้ ใครร้อนก็วิ่งลงทะเลไปเล่นน้ำก่อนแล้วค่อยมาดูต่อ
เออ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 
ส่วนมากไปร้านเฮีย
มีห้องอาบน้ำด้วยใกล้ๆนี่เอง
อ๋อ
เนี่ยเลยไปตรงนี้อีก100 เมตร ก็จะมีที่อาบน้ำนะฮะมีห้องน้ำบริการนะฮะ
เราไม่เคยดูเลยเพิ่งมาถึงกัน
ใกล้ๆงาน 100 เมตร ไม่ถึง100 เมตร50 เมตรนี่แหละตรงนั้นอ่ะพี่ขับผ่านไปอยู่ แถวนี้คนจะเล่นน้ำทะเลเยอะแล้วเขาจะมีห้องน้ำไว้บริการอยู่แล้ว
ดีเลย